นำรถเข้าซ่อมแล้วให้สำรองจ่ายเราต้องจ่ายเงินออกไปก่อนถึงเอารถออกมาได้ในกรณีของสินมั่นคงที่เป็นประกันรถยนต์นะคะ ควรมาให้แนวทางแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลข่าวสารที่ควรได้รับมานะคะ แล้วก็มีคนที่เขาทำแล้วก็ทำได้นะ โอเค แนะนำอย่างนี้ค่ะ เมื่อเราเอารถเข้าไปซ่อมแล้วเราต้องสำรองจ่าย เพราะว่าอู่จะไม่ให้เราเอารถออกใช่ไหมเขากลัวเขาไม่ได้ตังค์เนื่องจากว่าเวลาที่เขาจ่ายค่าซ่อมอะค่ะ ตอนนี้คปภ.เข้าไปควบคุมการจ่ายของสินมั่นคงใช่ไหม เขาจะต้องจ่ายให้กับเราผู้เสียหายก็คือเจ้าของรถโดยตรง เขาจะไม่จ่ายผ่านอู่ เพราะฉะนั้นอู่จะเบิกเงินกับ สินมั่นคงหรือคปภ.ไม่ได้นะคะ เราจะต้องสำรองจ่ายแหละค่ะนะ ไม่มีทางเลือกอย่างอื่น ถ้าเราเอารถเข้าไปซ่อมแล้ว แล้วเราเจรจากับเขาไม่ได้ เราจะต้องสำรองจ่ายแล้วนำเอกสารทั้งหมดย้ำนะคะ ละเอียดเรื่องเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเสนอราคาหรือว่าเอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่อู่ให้มานำไปติดต่อสินมั่นคง รวมทั้งหน้าบุ๊กแบงค์และบัตรประจำตัวประชาชนของเราด้วยนะคะนำไปติดต่อสินมั่นคง เพื่อที่จะขอทำเบิกคืนในกรณีที่เราจ่ายสำรองไปแล้วนะคะ สินมั่นคงก็จะให้เราทำเรื่องนั่นแหละรับเรื่องไว้นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันหรือแล้วแต่ที่ทางคปภ.เขาจะอนุมัติจ่ายมา อันนี้ในกรณีที่เอารถเข้าซ่อมแล้ว แล้วก็ จะต้องสำรองจ่ายจะเบิกเงินได้ที่ใครตอบแล้วนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ อี พี แรกเป็นเรื่องของการที่ ถือใบเคลมไว้จะเคลมยังไงย้อนกลับไปดูกันได้ถ้าใครกรณี อี พี แรก แล้วควรจะมี อี พี ต่อๆไประหว่างนี้เนี่ยควรจะมาบอกความคืบหน้า คืออาจจะไม่เป๊ะๆในทุกเรื่องอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่าคปภ.ก็กำลังดำเนินการในส่วนของมาตรการต่างๆอยู่แต่ตอนนี้เราร้อนใจอะเนาะควรก็เลยมาบอกไปพลางๆก่อนว่าอ่ะสามารถทำแบบนี้ได้สำหรับคนที่จ่ายเงินเคลมไปแล้วจะไปเบิกที่ใครเบิกที่สินมั่นคงค่ะนะคะ ตามนี้